คลิปนี้พาเที่ยวคาเฟ่เปิดใหม่ย่านกรุงเทพกรีฑานะครับ มีแบบ pet friendly ด้วยนะฮะ และคาเฟ่ที่ยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการเลย แถวนวลจันทร์นะครับ ไปพบกับทั้งสองคาเฟ่กับเรา rinfapafin กันได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลย
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มาถึงคาเฟ่ที่แรกนะครับ ชื่อว่า Dawn to Dusk BKK นะครับ เป็นคาเฟ่อิฐแดงนะ เปิดใหม่ย่านกรุงเทพกรีฑา เวลาอัปเดตใหม่ตอนนี้เปิดตั้งแต่เวลา 7 โมงจนถึง 5 ทุ่มนะครับ ที่นี่ก็ตกแต่งเป็นสไตล์แบบ Rustic Style ผสมผสานกับ Loft Style นะฮะ แล้วก็เน้นในเรื่องของการโชว์วัสดุต่างๆนะฮะอย่างที่เห็นนะครับ อิฐแดงนี่จะมีอยู่เต็มร้านเลย แล้วก็เป็นจุดเด่นของเขามากๆเลยนะครับ ภายในก็ตกแต่งเป็นแบบวินเทจด้วยนะครับ ที่นี่มีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ขนมนะครับ เป็นแบบฟิวชั่นด้วยนะฮะ เรานั่งอยู่โซนหน้าเวทีแล้วนะครับ ก็มีดนตรีเล่นตั้งแต่ 5 โมงครึ่งจนถึง 2 ทุ่มครึ่งนะครับที่นี่ ลองไปดูบรรยากาศของที่นี่กันก่อนเลย อาคารนี้สามารถที่จะทำเป็นที่จัดเลี้ยงได้นะครับ ก็ใช้จ่ายประมาณ 15,000 บาทนะฮะ ก็ได้ประมาณ 25 ท่านนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนกลางนะฮะ สามารถที่จะนำสัตว์มาเลี้ยงจากตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีที่นั่ง outdoor ด้านนอกด้วย ถ่ายรูปกันสวยๆเลยตรงนี้ พอช่วงเย็นหน่อยเขาจะจัดโต๊ะกับเบาะนะครับ มานั่งรอบๆสนามหญ้าตรงนี้นะครับ
หอมมาก
ร้อนเลย
หอมหอมกุหลาบ เหมือนพิซซ่าเลย
พิซซ่าเลยฮะ พิซซ่า
อะไรอะไรอะไรสักอย่าง
<laughs> พามาดูส่วนคาเฟ่บ้างนะครับ ตรงนี้เป็นโซนที่อยู่ด้านหน้าเลยนะฮะ ก็จะเป็นที่สำหรับสั่งเครื่องดื่มนะครับ แล้วก็เป็นขนมด้วยนะฮะ แล้วก็มีที่นั่งอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คลาสสิกดีฮะ ตรงนี้ใช้ได้เลย มีขนมให้เลือกทั้งเค้กทั้งครัวซองนะครับ ก็ค่อนข้างเลือกได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ น่าทานทั้งนั้นเลย
Wow.
ตรงนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็เขาจะมีเป็นห้องถ่ายสติกเกอร์ด้วยตรงนี้นะฮะ ก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปกันได้เลยแบบนี้นะครับ โดยรวมที่นี่ถือว่าบรรยากาศดีนะครับ อาหารอร่อยนะ เป็นฟิวชั่นนะ แล้วก็ขนมเครื่องดื่มดีนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของที่นี่กันแล้วเดี๋ยวพาไปคาเฟ่ต่อไปนะครับ มาถึงแล้ว EP 1 ว้าว เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ถึงแล้วนะครับกับคาเฟ่ย่านเกษตรนวมินทร์นะฮะแถวนวลจันทร์นะครับเพิ่งเปิดมาได้แค่ 1 เดือนนะฮะและยังไม่ได้ grand opening เลยนะครับ เป็นคาเฟ่ที่ชื่อว่า EP 1 นั่นเอง ช่วงนี้จะเปิดบริการตั้งแต่ 7 โมงจนถึง 5 โมงเย็นเท่านั้นนะครับ ขนมก็มีให้เลือกแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะฮะตอนนี้ เขามีจำหน่ายเป็นเมล็ดกาแฟของบราซิลด้วยนะครับสำเร็จรูปแล้วก็เครื่องชงกาแฟเขาจะเป็นไซเนโซนะฮะเครื่องนี้เครื่องละล้านเลยนะครับ สำหรับโซนที่นั่งภายใน 2 ส่วนนะฮะอันนี้เป็นโซนที่ติดกับข้างหน้านะครับ แล้วก็เป็นโซนด้านในนะครับเป็นพนักเก้าอี้สูงนะครับเข้าไปนั่งข้างในได้ โซนนี้ก็เป็นห้อง VIP นะครับเขายังไม่เปิดนะฮะต้องรอดูนะครับว่าจะเปิดเป็นแบบไหนนะครับ อาจจะเป็นห้องชงชาพิเศษแบบโอมากาเสะกาแฟนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนทำขนมนะครับ ตรงนี้ก็กำลังทำเป็นแบบ waffle plain ให้เราอยู่นะฮะ นี่ น่ากินเชียว เครื่องดื่มเป็นยูสุฮันนี่โซดานะครับ1แก้วและอีกแก้วหนึ่งเป็นคาปูชิโน่เย็นนะฮะ ส่วนขนมเป็น waffle plain อร่อยกรอบดีครับ อันนี้ใช้ได้เลย นี่เราอยู่ในร้าน EP 1 นะครับ อันนี้เป็นเสียงจากกล้องของตัว Osmo เลยนะ
นี้เรามาทัวร์ร้านใหม่จริงๆรอบที่แล้วเรามาแล้วแบบร้านยังไม่เปิดเลยอะ
ซิงมาก
มาก่อนเลย
รอบนี้ แต่รอบนี้มาก็
เปิดยังไม่เป็นทางการ
ยัง เปิดยังไม่เป็นทางการยังไม่ soft opening เลย ขนมมี2อย่างเอง ก็ลองมาดูบรรยากาศที่นี่กันแล้วเดี๋ยวค่อยมาอีกทีนะ โอเค ตรงนี้เป็นโซนด้านในสุดนะครับ เป็นห้องคั่วกาแฟนั่นเองนะฮะ แล้วก็ห้องข้างๆกันก็จะเป็นจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะครับ ที่เป็นโลโก้ EP1 นะครับ ก็อย่างเช่นพวกเสื้อนะฮะ ก็มีทั้งเสื้อสีดำเสื้อสีขาว นะครับ แล้วก็เมล็ดกาแฟสายพันธุ์บราซิลนั่นเอง ชมภาพของที่นี่กันเลยนะครับ ก็จบลงกันอย่างรวดเร็วสำหรับ 2 คาเฟ่เปิดใหม่ 2 สไตล์นะครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกเรา rinfapafin ด้วยนะ แล้วพบกันในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย